สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kun ครับ วันนี้เราหลบกระแสของจูนอัพนิดนึงนะ มาดูของใหม่ที่วางจำหน่ายเดือนมิถุนายนเช่นกัน นั่นก็คือเป็นเซตของ Racing Car นะครับ คันที่พี่กิตเอามาให้ชมวันนี้เป็น Nissan GTR Nismo GT3 นี่คันนี้ครับ วางจำหน่ายเดือนมิถุนายนเช่นกัน แพ็คสีส้มๆนี่ครับ Racing Car กล่องนี้ก็ราคา 159 บาทครับ ลงเซเว่นแล้วไปหาดูกันได้ครับ คันนี้ของมันต้องมีเลยครับทุกคนนะ จัดจำหน่ายในประเทศไทยก็เป็นบริษัทซิมบ้าทอยนะซิมบ้าทอยประเทศไทยนะสำหรับ Nissan GTR Nismo ก็เคยออกมาจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะ ก็จะมีนี่ครับคันสีขาวนะนี่ครับคันสีขาวที่เป็นนี่นะนี่ครับคันสีขาวที่เป็นแพ็ค Racing Car นี่ครับคันนี้เนาะใครเคยเก็บไว้นะนี่ครับคันนี้แล้วก็จะเป็นคันสีแดงๆนะครับนะคันสีแดงๆก็วางจำหน่ายในเซตของ Limited Edition นะครับนี่ครับที่เป็นแพ็คดำๆแบบนี้นะครับสำหรับคันสีแดงนะครับแล้วก็จะมี คันสีดำนะสำหรับคันสีดำนี่ก็จะอยู่ในเซตของ Black Edition นะที่มันเป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้ครับทุกคนนะกล่อง Black Edition ในนั้นนะก็จะมีแต่รถสีดำนะหนึ่งในนั้นก็จะเป็น Nissan GTR Nismo เช่นกันนะไปจัดกันได้ใครจะเริ่มตามเก็บ Nissan GTR Nismo นี่ก็โอ้เดี๋ยวจะมีออกมาเยอะเช่นกันอ่ะพี่กิตเอาอีกลายหนึ่งของ Racing Car เดือนนี้มาให้ชมกันอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยครับทุกคนครับ อ่ะแกะออกมาดูครับทุกคนครับ โอ้สีขาวสวยเลยนะ โอ้อยู่ใต้ท้องรถครับทุกคน Nissan GTR Nismo GT3 อัตราส่วน 1:64 Made in Thailand Majorette นะ นี่ครับมาดูที่ด้านหน้านะนี่ด้านหน้าโอ้โหสีสวยทีเดียวนะครับทุกคนครับนี่ครับตัวรถสีขาวบนฝากระโปรงมีลวดลายตัดนะครับสีดำสีแดงทำเป็นแฉกเป็นริ้วสวยนะครับไฟหน้าพลาสติกตัวนี้มีคำว่า Nismo อยู่บนกระจังหน้านะตัวอักษรตัว R นะครับ GTR นะครับอู้ทำรายละเอียดได้ดีเลยครับนี่ครับ นะโอ้ในส่วนของกันชนหน้าเนี่ยรายละเอียดใช้ได้นะครับทุกคน นี่นะตัวล้อก็มีคำว่า Majorette นะเป็นล้อสวยด้วยนะตรงนี้เขียนว่า Nissan Nismo นะแล้วก็เป็นลวดลายโอ้โคตรเท่โคตรเท่นะ มันเปิดประตูได้นะครับทุกคนครับนะ รุ่นนี้เปิดประตูได้นะเปิดประตูแบบใหม่ด้วยนะแบบค่อยๆกางออกไม่ใช่สปริงดีดนะครับนี่นะโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่ นะนี่แล้วก็มีสปอยเลอร์สีดำครับสปอยเลอร์สีดำด้านหลังนะครับทุกคนมีข้อความ Nissan Nismo GTR แล้วก็โลโก้ Nissan ครับตรงนี้ก็เป็นไฟท้ายนะครับแต้มสีขาวตรงวงกลางมาให้ด้วยนะ รายละเอียดใช้ได้นะครับดูสิครับนะน่าเก็บมากรุ่นนี้ครับ Nissan GTR Nismo นะกระจกใสแล้วก็มีตัวปัดน้ำฝนตรงนี้ไม่ใช่กระจกร้าวนะเป็นปัดน้ำฝนอันเดียวนะครับมีข้อความว่า Nismo แล้วก็ Nissan อยู่บนกระจกด้านหน้าคาดหน้าครับโคตรเท่เลยนะนะเดี๋ยวลองเทียบกับ ตัวที่จำหน่ายก่อนหน้านี้นะครับนี่ครับ นะครับลวดลายก็จะมีลวดลายเพิ่มมานะ นี่ครับโอ้โห ออกใหม่นี่ก็เท่ครับทุกคนเอาสีแดงมาเทียบด้วยสินะครับนี่นะโอ้โห นะ เดี๋ยวถือไม่ไหวนะต้องมีสีดำอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนครับ ต้องใช้มือช่วยนะฮะนี่ นะโอ้โหนี่ก็ยังไม่ครบแล้วครับจะมีคันสีขาวล้วนอีกคันหนึ่งแล้วก็คันสีขาวที่มันเป็นลายมอเตอร์โชว์นะครับทุกคนนะนี่ครับอย่างแจ่มเลยครับ Nissan GTR Nismo นะ ตัวล่าสุดก็คือตัวนี้ครับวางจำหน่ายอยู่เซเว่นช่วงนี้เลยครับใครชอบเนี่ยไปจัดกันได้เนี่ยของมันต้องมีเลยครับคันนี้ครับทุกคนครับ ยังสวยเลยครับ Nissan GTR Nismo GT3 ของ Majorette ครับวางจำหน่ายอยู่เซเว่นช่วงนี้นะครับไปจัดกันได้ครับทุกคนนี่นะคันละ159 บาทอยู่เซเว่นโคตรเท่เลยครับจะเก็บสะสมให้ครบทุกคันก็แจ่มไม่เบาครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ